ครับผมแม่ยานางเขาครับผม แม่เราครับผม ว่าแม่แอนซอแอนเราเหรอครับผมแฟนลูกพี่เขาเนี่ยครับแฟนเสียเฮ็ดกระเพรานักมวยกินครับ
ขายแค่นั้นแหละ
ขายข้าวทำทุกอย่างครับผม เมื่อนี้ตำน้ำพริกให้กินอีกครับสุดบอกคำเดียวว่าสุดยอดครับผม
อืม
เดี๋ยวกับข้าวเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ข้าวบนกระเพรามันนะกระเพราไข่พีเค
ไก่เชื่อใคร
อันนี้คืออ้อมครับในเชฟ
ออมไก่ครับ
ออมไก่ดูข้าวนะครับผมไอ ไอริมครับผม แล้วก็ก้าวหน้าก็กินข้าวเหมือนเดิมครับแต่แสงมันไม่รู้ไปไหนครับผม
แต่ไม่ดี
แสงมันไปไหนครับ
แวบแวบ
ไป อ่ะไปคุยกับเจสมานครับ
อ๋อไม่ไอ้ไอ้นี่ทำไมมึงสักลายแล้วมึงถอดเสื้อโชว์วะฮะ กูไม่ชอบเลยพวกน้ำโชว์เกินไปมั้งไอ้ฉลามแดง
สักยังให้เสียของโอ้โห
นี่ครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับปูเฮ็ดกับเขาห้ออีกนี่ครับผมปูตักกับเขาห้อเนี่ยหานามาแน่เจ๊เจ๊ เออนี่ครับผมนี่สุดยอดอีกคุณนะครับ พอคั่วแม่คั่วเฮานี่แหละครับผม ว่าจะเป็นเมื่อเงินเมื่อเงินแสนก็กินคือกันเมื่อครับผมแกงใต้นี่
เก่งไตเก่งไต
แกงใต้ครับก้าวหน้านี่ก็ ฉายาก็นี่ครับผมฉายาซ้ายขุนแผนครับวันฉลองตั้งให้ครับ <laughs> ใส่ขุนแผนไปเลยยิ้มบุ้ยล้วน
แล้ววันนั้นพี่กลับยังไงวะพี่
ฮะ ไอเอามาให้นี่ไหมเครื่องนี่ไหม รอปภ รอปภ ป๊อดซ้ำถึงเรียกยังวะนี่ครับก็จะกินของใครของมันมีไข่มีอะไรให้หมดทุกอย่างครับ ดูผักครับผมส่วนมาก นักมวยก็จะ แซ่บป่ะครับแซ่บป่ะอร่อยไหม
อร่อยครับ
ไอ้ไอ้คนอีสานคนใต้นะ
คนใต้ครับ
คนใต้คนวันนี้
คนสตูลครับ
เดี๋ยวดูน <laughs> บ้านเดียวกันนี่ <laughs> บ้านเดียวกันนี่ เฮ้ยเอ็งพูดจริงนะ เอ็งอิสลามป่ะ
อิสลามครับ
อ่ะอิสลามมีเมียได้ไหนคน นี่ดูดิมีเมียได้ไหนคน <laughs> เออ
โอ้ไม่ใช่
อ๋อเป็นคนอิสลามเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ มาอยู่พีเคก็อยู่กันมันพี่มันน้องกันแหละ รู้จักวันฉลองไหม
รู้จักครับ
เสียเส้นไหม มึงลองพูดนะมึงปากแตกนี่มึงว่ากูเสียเส้นมึงปากแตกนี่ โอ้นี่ครับก้าวหน้าเข้านี่ก็ยอดมวยมีรายการมาไหนครับก้าวหน้าครับ
สิบสองครับพี่
สิบสองฝากเชียร์ด้วยกับใครเนาะเนาะ
อ่าทักษิณเล็กครับ
ทักษิณเล็กฝากเชียร์ด้วยนะครับไฟแล้วเราแพ้เขาบ่
ได้ครับ
ไม่น่าแพ้เนาะสู้สู้ใครก็ได้
พลิกแพ้ครับ ได้ครับอยู่ใครก็ได้ครับ
สู้ใครก็ได้ฝากเชียร์ก้าวหน้าหน่อยครับฉายาเจ้าขุนแผนครับเสียงกระทานเพื่อนนะ <laughs> สายขุนแผนเฮ้ยถามจริงเรามีฉายายัง
จอมเทงควันลานไง
อะไรนะ
จอมเทงควันลาน
โอ้ยบ่มวนมา ใส่ขุนแผนซะ <laughs> แสบเนี่ยพ่อบอกแฝดครับเนี่ยเออครับผมพ่อไอ้แฝดก็อยาก อยากย้อนยุคกับผมชิบหายเลยเดี๋ยววันไหนต้องผมต้องปะทะก้าวหน้าดูวันไหนผมต้องปะทะสักทีแล้วก็พ่อ
มันก็ต้องลองกันหน่อย ครับมันก็ต้องลองกันหน่อยนะเบียร์
เล่นเชิง ไม่เดี๋ยวจะหวดให้หวดให้เจ็บๆเลยนะ แฟนครับผมได้มีอย่างไรลูก นี่ครับผมมีไข่ต้มมีนี่ครับผมบักได้เป็นไอ้ายบักได้เป็นน้องเนาะนี่แฟน นี่ครับบางแนวกับเขาไข่พี่เคมิจะสุดยอดเลยครับ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ว่าจะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสน เด็กๆแล้วก็นี่ก็นักมวยใหม่ ครับผมกาลิม
นักมวยใหม่ครับ
ไอ้กาลิมไอ้กาดำ ครับไอ้กินผักด้วยกินผักด้วย ผักนะไอ้ โอ้นี่ฟอร์มสดมากนะครับใครนะครับเนี่ย ใครนะ
ฉลามครับ
ฉลามฉลามแดง
ดำนายกเอท่าสารา
ฉลามดำ ฉลามขาว
ฉลามขาวนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยไฟต่อไปมีรายการขึ้นช่องเจ็ดนะครับจะได้เสื้อสามารถนะ เฮ้ยทำไมพี่แพ้หกเที่ยวครั้งที่เจ็ดนี่พี่จะได้เสื้อสามารถไหมล่ะ
ฮะ
กูแพ้หกเที่ยวแล้วได้เหรอ
ได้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 พี่
นี่ครับฝากเชียร์ด้วยนี่จะมีรายการช่องเจ็ดนะไวๆนี้นะเห็นขึ้นรายการแล้วนะครับ ล่าสุดไปมั่นเออไปมั่นไปมั่นได้ข่าวว่าไปมั่นแล้วแต่งงานแล้วนะครับอ่ะสมมติว่ามั่นปุ๊บ <laughs> ค่ายเรามันมีคนมั่นปุ๊บแล้วมันทิ้งกันนะมีนะ เลิกกัน มึงรู้ไหมใครเอ้าสองคน
ใช่
ไอ้นมเปรี้ยว แล้วก็ไอ้ ไอ้อีกคนหนึ่งใครว่าไอ้คือว่าใครที่มั่นแล้วมาอยู่พีเคนี่คือเลิกกันหมดนะเมียทิ้งไปเอาผัวใหม่
บ้า
<laughs> เอออันนี้คือเรื่องจริงนะมั่นปุ๊บคือว่าแล้วก็เอาผัวใหม่
นมเปรี้ยวนมนมเปรี้ยวมันทิ้งเขาไม่ใช่
ไม่นมันนมเปรี้ยวแล้วก็หลายๆคนละนี่ก็อีกคนนะครับผมสวัสดีครับหน่อยใครนะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ พยัคฆ์อุดรครับ
พยัคฆ์อุดรล่าสุดก็ประมาทคู่ต่อสู้เนาะ
โอ้ไม่ได้ประมาทพี่
ประมาทหรือเปล่าเนี่ยเห็นต่อยมวยแล้วมันเหมือนประมาทเขาอ่ะเราซ้อมดีเราอยู่ดี ครับนี่เฮ็ดกับเขานักมวยเมื่อสุยางนะครับ อืม ในเล่าละสุดยอดเลยครับนี่คือแม่ยานางเขาแหละครับผม แม่แอนครับแม่แอนแฟนลูกพีนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนครับ กินเข้ากันหมดนะครับ ซ้อมมวยเสร็จตอนเช้าตอนเย็นค่ายพีเคก็จะมีข้าวให้กินแบบนี้ตลอดครับ บ้วนอ่ะมีหอดคนปูซานให้นั่งพร้อมอยู่เนี่ย เฮ้ยขนาดนั้นมึงยังอยากไปอยู่ค่ายอื่นเนาะ ได้ข่าวว่าพ่ออยากไปอยู่ค่ายอื่น ฮะ อยากเอาไปอยู่ค่ายอื่นได้ข่าวว่าอยากไปอยู่บูมเด็กเซียน
โอ้ยว่าป้า
เฮ้ย
พีเคทั้งใจ
เออนะอ่ะเราพูดพีเคตั้งใจหน่อย
พีเคทั้งใจ
โอ้ยทำนี่กับว่าเซียนละ การเลยมึงขึ้นสีเสียปลาสับไหมเนี่ย การดิม ขึ้นสีเสียปลาสับวันฉลองไหมเนี่ย ไม่อยากเอาขึ้นไหมเดี๋ยวกูกระทืบแม่งมึงเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกนะเนี่ย เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกครับคือว่าต้องกินใครกินมันเพราะว่ามันตักใครแต่เพราะว่ามันช่วงโควิดนะครับ ถ้าไม่นี่ก็นะครับไม่นำ
วันนี้ลูกพี่ว่างมึงติวเลย
หน้าเบิ้ลทำไมทำไมชอบเบิ้ลจังก้าวหน้า
นะ
ธรรมดาอยู่แล้ว
อ่ะ เออ
ทีเดียวไม่พอหรอกพี่
อ่ะตามจริงว่าทีเดียวไม่พอนะ
ไม่พอไม่พอพี่
ดูน่าจะเบิ้ลเก่งนะเรานะทำไม
ยิกเลยพี่ซอยยิก
แต่
ธรรมดาคนปาจีน
เอออะไรขยี้อีกแล้วขยี้อีกแล้ว คนไปกินก็ดีกว่าคนที่รามอยู่ ที่รามก็หลายที่อยู่
อะไร
ลาดกระบังอีกรามอีกนี่ไม่
ก็คนเดียวไหม
ไม่นี่ไหม
ไอ้รามปาจีนอะ
ไม่นี่ไหม
อ๋อไอ้ทิวอะโอ
เออทั้ง้รามทั้งหลายคนใช่ไหม
โอ้เอาไหนพี่
เอ้ยสุดยอดเลยคนนี้
รามคำแหงกับรามอินทราแล้วเนี่ย
ทุกอย่างลาดกระบังก็มีอีก
สายรามตัวเนี้ย
ตัวนี้มันสายรามครับผม
ตัวนี้แหละพ่อขุนรามตัวเนี้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา กับเขากับน้ำครับมีผักสดๆแบบว่าสะอาดสะอาดกับเขาแบบสุดยอดครับผมซ้อมมวยเสร็จก็มากินข้าวมาอะไรนี่ครับแม่ก็ซอยเฮ็ดซอยยังครับ บางบอยเป็นมวยกันมือนั่นเสร็จกินแบบเดียวกันหมดครับกินแบบเดียวกันหมด ครับผมนี่ฟ้าแฝดครับผมได้ข่าวว่ากินดีอยู่ดีฉันจะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่นครับ จะเอาลูกไปขายที่อื่นครับ <laughs> ข่าวหน้า ได้ข่าวว่าจะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่นไหมโตมา เรียนเรียนเซียนเหรอ ใช่บูมเด็กเซียน
ไม่มี
ดูดิ แม่ตัก <laughs> ข้าวให้กินจะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่นดูดิ
เออ พูดไป
กินดีอยู่ดีจะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่นอีก
โอ้โห ตายตายไปปั้มไม่เฉย
ได้ยินข่าวหมดนะว่าจะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่นแฟนแฟนมึงอยากไปอยู่วะอยากอยู่พีเคก็อยากไปอยู่ค่ายไหน
ไปปั้มไม่เฉยไปปั้มไม่เฉย
พี่เคครับ
อยู่พีเคบักนั่นล่ะ นะ
ไม่ใช่ครับ
บัวเสียมึงดอกมึงยังไม่กี่ตัว
ไปปั้มไม่เฉยไปปั้มไม่เฉยได้มีตัวปั้มหลากหลาย
ฝากกดติดตามนั่นไว้พอครับผมก็เปลี่ยนบรรยากาศพวกนี้มียันของหวานนะอีกครับนี่
เปลี่ยนบรรยากาศ ก็จะได้แบบว่า
อุ้ยคุณครับผมของหวานไม่อีกเนี่ย
มีคู่ปั้มหลากหลายหน่อย
ครับ เอาฝากกดติดตามช่องยูทูบพอแฟนนะครับ
ครับ
พันโทพันเอกบุมเด็กเซียนนะครับเด้อฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามครับช่อง พี เค เอ่อพันเอกพันโท พี เค Channel ครับ
พีเคนะครับผมฝากกดติดตามมานะครับเด้อตรงนี้มีของหวานนะอีกพร้อมครับนี่
ครับผม ช่อง YouTube ครับ
นี่คือสุดยอดครับผม สุดยอดมีกับเขามีของหวาน มีของหวานในกินอีกผมต้องการสมิงดำครับผมย่างอ้อมหนาวอ้อมหลังครับสมิงดำครับไม่รู้จะไปไหน กับเขากับน้ำครับผมซ้อมมวยเสร็จก็กิน กันแบบนี้แหละครับผม นี่ก็สมิงดำ
ขวัญใจเจ็ดสีได้หนึ่งแสนนะนี่
อะ
ครับแม่
ขวัญใจเจ็ดสี
อะไรนะขวัญใจเจ็ดสี
หนึ่งแสนนะ
ได้กี่แสนนะแสนหนึ่ง
แสน
มึงต่อยกี่ครั้งมามึงได้ขวัญใจเจ็ดสีไฟ
ไฟเดียว
ไฟเดียว
ไฟเดียวได้โอ้ย
เดียว เฮ้ยเห็นเขาโวยวายกันเต็มหมดนะเนี่ย
พูดมาก อะ สองไฟ
สองไฟอยู่ชนะใครอีกนะ
อย่าพูดมากพี่แล้วแต่แล้วแต่เขาจะโวยวายเราได้ตังค์แล้ว
ไม่บอกคือเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมเพิ่งมานะครับผมสวัสดีครับน้อง
ครับผม
นี่ครับผมก็ยอดไอคิวครับจะมีรายการหนึ่งมาที่หลังเขานะครับผมเพิ่งซ้อมเสร็จนะครับนี่ก็ฝากเชียร์ด้วยตอนวันไหนนะ
ไปที่หกครับ
วันที่หกนะครับผมยอดไอคิวนะครับไปกินเขาแบบพี่แบบน้องกันได้สิแล้วครับผมน้ำจิ้มน้ำยังก็มีเมื่อครับ เอาละครับอันนี้ก็คือยอดไอคิวนะครับเด้อ ฝากเชียร์นะครับช่องเจ็ดสีต่อยใครนะ
แต่กับพันพยัคฆ์
พันพยัคฆ์
เชฟบุญธรรมครับ
เชฟบุญธรรมนะครับคู่คู่แรก
คู่สุดท้ายครับ
คู่สายคู่เอกนะครับผมคู่เอกรอเล่นนะครับผมนี่คือยอดมวยเฮาอยู่คนหนึ่งนะครับหน้าตาดีนะครับแต่แฟนยังไม่มีชอบผู้ชายครับ
ชอบนิ้ว
ชอบนิ้วนะครับผม
ไม่เอา
เออ ยังโสดนะครับนี่ยังโสดมีผู้หญิงเคยแก้ผ้ามานะครับมาคอหาไอ้นี่บอกว่าไม่ชอบนะครับลบเขาอีกนะครับผมลบเขาเป็นเพื่อนอีกทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ครับโสดครับ
เขาถอดนมถอดอะไรไม่ดูมึงก็ไม่ดูเขาสักหน่อย
ก็ตอนให้พี่หลองดูก่อนนะ
พี่พี่บัง ผู้หญิงคนนั้นชอบมันแต่ถอดนมให้ผมดู
บ้าบ้าตอนให้พี่หลองดู
ว่าให้กูกับเบืองเมียมันเลยเหรอวะ
กูยังอีฉามเลย
ครับ เออ
มาเช็คเครื่องก่อนนะพี่หลองเช็คเครื่องก่อน
แต่บอกบอกคำเดียวว่าคนนี้ยังโสดนะครับแต่น้องที่น่ารักคนนึงฝากเชียร์รถไฟแล้วก็พลิกแพ้หน่อยนึง ไปไปแบบว่ามั่นใจเกินไปมั่นใจพลังตัวเอง วันนี้เอาใหม่นะครับผม
ครับ
ฝากเชียร์น้ำนะครับยอดไอคิวครับ